มาค่ะทุกคนค่ะวันนี้จะพาไปชมดอกซากุระบานนะคะ ที่ซิดนีย์ออสเตรเลียนะคะ เป็นเทศกาลดอกซากุระบานค่ะ สวยมากๆเลยนะคะ ดอกน้องสวยมากๆ แต่ว่าไม่มีกลิ่นหอมนะคะทุกคน หนึ่งปีจะบานหนึ่งครั้งนะคะ เป็นเทศกาล เราก็แวะมาชมคนเยอะมากๆ ไม่มีที่ให้ถ่ายรูปเลยค่ะ เพราะว่าคนเยอะมากๆต้องเบียดเสียดกันนะคะ ข้างในนั้น เราก็แอบถ่ายเอานิดๆหน่อยๆนะคะทุกคน ตรงนี้เป็นสวนนะคะ มีน้ำตก มีปลา มีวิวที่สวยงามนะคะ เขาก็มีที่ให้ทุกคนนั่งเล่นแบบว่าถ่ายรูปชื่นชมกับบรรยากาศชิลๆนะคะ ในวันที่ไม่มีเทศกาลนะคะ อันนี้น้องปลาเยอะมาก นกยูงก็มีนะคะ มีนกยูงสี่ห้าตัวเลยค่ะ อันนี้เป็นป่าไผ่นะคะ ป่าไผ่ของคนญี่ปุ่นนะคะ เขาเล่นดนตรีเพราะว่าเป็นเทศกาลของญี่ปุ่นเนาะ มาถึงชุดกิโมโนค่ะทุกคน เขามีชุดกิโมโนให้ใส่ด้วย น่ารักมากๆเลยอ่ะ ชอบมาก ไม่ต้องบินไกลไปถึงญี่ปุ่นเลยนะคะ จริงๆอยากจะใส่เสียงเพลงให้ทุกคนชื่นชมไปกับเสียงเพลงนะคะ แต่มันใส่ไม่ได้เพราะว่ามันติดลิขสิทธิ์นะคะทุกคน ก็เลยต้องมานั่งพากย์เสียงเอานะคะ ทนฟังนิดนึงนะคะ ขอบพระคุณมากค่ะ แต่วันที่ไปถ่ายนี่คือฝนตกนะคะทุกคน ได้ถ่ายแค่แป๊บเดียวเองเขาไล่เก็บชุดนะคะ เพราะว่าฝนเริ่มปลอยลงมาแล้วทุกคนจะเห็นสายฝนมีเมฆหมอกนิดหน่อยนะคะ อันนี้เบอร์เกอร์อร่อยมาก อันนี้ขนมญี่ปุ่นนะคะ อร่อยมาก นางแบบอยากใส่เสียงเพลงมากเลย แต่ใส่ไม่ได้อะทุกคนเสียดาย ติดลิขสิทธิ์ไปหมดเลยค่ะ ทำอะไรก็ติดตัวแดงไปหมดเลย บรรยากาศน่ารักมากๆ